สวัสดีครับพบกับช่อง sportsnewTDED กันอีกเช่นเคยนะครับแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่ วันนี้ขอเสนอข่าวไปเปแอสเชไหมชาบี เอร์นานเดซพูดถึงอนาคตอุสมาน เดมเบเล่ชาบี เอร์นานเดซกุนซือบาร์เซโลนาให้สัมภาษณ์ถึงอนาคตของอุสมาน เดมเบเล่ปีกเลือดน้ำหอมหลังตกเป็นข่าวว่าเปแอสเชพร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญาก่อนวันที่ 31 กรกฎาคมนี้บาร์เซโลนาลงทำศึกเอลกลาซิโอเวอร์ชันบนแผ่นดินสหรัฐอเมริกาโดยเป็นฝ่ายเอาชนะเรอัลมาดริด 3-0 เมื่อช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งหลังจบเกมชาบี เอร์นานเดซได้กล่าวถึงอนาคตอุสมาน เดมเบเล่ที่มีชื่อเป็นหนึ่งในผู้ทำประตูในเกมนี้เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในการซื้อขายผมเห็นเขาเดมเบเล่มีความสุขดีกับบาร์ซ่าแต่สุดท้ายการตัดสินใจเป็นของผู้เล่นหากมีอะไรเกิดขึ้นเขาจะบอกให้เรารู้เองสำหรับเดมเบเล่มีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญากับบาร์เซโลนาอยู่ที่50ล้านยูโรหรือประมาณ 1,900 ล้านบาทอย่างไรก็ตามเงื่อนไขที่ว่ามีผลจนถึงวันที่31 กรกฎาคมนี้เท่านั้นและหลังจากนั้นค่าฉีกสัญญาของเขาจะเพิ่มขึ้นเป็น100ล้านยูโรหรือประมาณ 3,800 ล้านบาทซึ่งข่าวจาก RMC Sport เผยว่าปารีสแซงต์แชร์แมงกำลังเร่งพยายามที่จะคว้าตัวปีกวัย 26 ปีไปครอบครองภายในเวลาก่อนเส้นตายที่ค่าฉีกสัญญาจะเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวเอาละครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง sportsnewTDED ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ